สบายดีพี่น้องสบายดีสุขุสุคนสุหมองสุบอนสบายดี เอฟ ซี ที่ฮักแพง พบพ้อกันเช่นเก่าเช่นเคยกับช่องน้องมวยพี่น้อง มื้อนี้บ่าวขวัญกสิ พาน้องมวยพี่น้องเมื่อเกี่ยวข้าว
อันนี้ทางลงทางนี้ได้อเฮ้ย
ซอยพ่อซอยแม่เอาน้องมวยจับกล้อง
ทางก็เฮาก็มาทางเส้นเก่าเนาะสิไปทางเส้นนั้นก็อย่ามันค่า อ้าว บ่าวขวัญ คือเห็นแต่รถไถบัดนี้เฮ้ยคือบ่เห็นคน ได้ทางเข้าไป
น้องมวยลงก่อนได้บ่ เดี๋ยวลงไปถ่ายอยู่ปุ่นก่อนเด้อ
นี่ได้เฮ้ยนี่ทางนี่เขาเห็นเราขี่รถเมื่อกี้นี่
อืมขอไปดอก
สังเกตเบิ่งทางป่ะลูกเอ้ย แสนจะยากลำบากเหลือเกินฮะ นี่เขาเห็นเราลงในนี่นี่
นี่
เอ้า นี่ห้อยรถเราลงนี่ ใส่เลขหนึ่งติเลขสองเลขหนึ่ง บิดไปโลด ทางป่าลูกเอ้ย เฮาก็ไปตลอดเนาะคันบ่ไปก็ พ่อแม่ก็เกี่ยวข้าวแล้ว เกี่ยวข้าวปบฟ้าปบฝนปบน้ำป่าลุงเอ้ยน้ำเซกำลังมา ก็ทางบ้านบ่าวตายเพิ่นก็ได้ท่วมไปเป็นที่เรียบร้อยเลยเนาะ หวานสมวยกับน้ำเซฮะกับมาป่าลุงเอ้ย ฮะ รถวิโก้ส้นรถไถ ได้ยินแต่บอกคอนว่าว่ารถวิโก้ส้นรถไถป่าลุง รถแก่หินแก่ทรายป่าลุง รถไถแก่หินแก่ทรายแก่ปูน ทางก็ยากแท้
สบายดีพี่น้องสบายดีสุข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 บ่
บ่าวขวัญ ถ้าหนทางเป็นแนวนี้แต่ตอนเฮาบ่ทันได้เอากันเฮาอยู่บ้านจะสิเที่ยวไปหาข่อยอยู่
พี่น้องเอ้ย ก็สิได้ได้ห่าง
<laughs> คือสิได้
ห่างกันสักพักพี่น้อง
<laughs> คือสิได้ห่างกันสักพัก
เขาคิดว่ามันสิพัฒนาได้พี่น้องเอ้ยหนทาง
ไปเรื่อยๆปะลุง แม่น
เมื่อกี้นี่เกือบวิโก้อันส้นกับรถไถ น้องมวยเห็นเยอะ
แม่น ก็มันก็ไกลเนาะบ่ทันได้เปิดกล่องให้ปลาลูกเบิ่งซั่นเนาะ รถไถค่าปะลุงเอ้ย เห็นแต่สิหินกับทรายแล้วก็ปูน สิแม่นเพิ่นแก่หินกับทรายปูนไป ก็ขี้ดินมันล่มเนาะ เพราะว่าขี้ดินเขาพงคูนปีนี้เนาะเฮ้ยเนาะเขาเอามาใส่ปีนี้ฝนตกนำนำนำ
แม่
แล้วมันก็เลยล่ม
เฮาก็สิเดินทางกลับบ้านน้องมวยพี่น้องกลับไปรอลุ้นกัน
แม่น
ปิดแล้ว
กลับไปพ้อพ้อกันอยู่บนครัวทางเมื่อเนาะหรือว่าน้ำเซนี่แหละไปเบิ่งกันว่ามันสิมากสิน้อยหลายส่ำใดเนาะปะลุง
เอ้ย
เห็นแต่งอนบ่าวขวัญปะลุงเอ้ยสังเกตเบิ่งน้ำปะลุงป๊าโธ่ โอ้ยแม่น้ำเอ้ย
ทางเส้นนี้ก็สิเป็นทางไปบ้านน้องหมวยพี่น้อง
นี่แหละ นี่แหละปะลุงเอ้ยน้ำเซตัวนี้แหละ ถ้าว่ามันล้นเซตัวนี้แหละน้ำบ้านหันน้องมวยนั่นบ่เหลือหยังเลย อันนี้ก็ใกล้แล้วแหละปะลุงเอ้ยเฮาอ่ะบ่แม่นว่าอยากให้มันท่วมมันหยังดอก เส้นทางนี้ก็เส้นทางเมื่อบ้านเฮาเนาะ
มีแต่ป่ามีแต่ดงบ้านคนก็บ่มี
มีแต่ป่าปะลุงเอ้ย มันก็ยังบ่ทันได้เจริญปานใดเนาะ เพราะว่า ก็บ่มีไผออกมาเฮ็ดเรือนแบบปลุกย้ายกันออกมาก็บ่กล้าเพราะว่ามันป่าป่าดงมันหนาโพด ดีๆเด้อเฮ้ย โอ้ย
อืมน้องหมวย
มันมีน้ำ นี่เคยถามไปทางเขานะ
พี่น้องเอ้ย เป็นทาง โคตรลำบากมหากาฬเลย กำลังย่องว่าทางบ้านน้องหมวยสมดีแท้
<laughs> มันก็มีบ่อนที่ว่า มันต่ำเนาะน้ำห้วยน้ำเซมันล้นมามันก็สิพัด
สังเกตบ้านเพิ่นพี่น้องเอ้ย
ทางนี้ก็สิเป็นป่าก้อหน่อไม้เนาะป่าลุงเอ้ย
แม่นก็หน่อไม้นี่หลายขนาด
ก้อหน่อไม้ ทางบ้านน้องมวยนี่ถ้าว่าหน่อไม้นี่เอ้ยป้าเอ้ยก็สิบ่อึด กินปานใดเนาะของกินธรรมชาติถ้าว่าผู้ดุหาป่าลุง <laughs>
สังเกตหนทางพี่น้องเอ้ย
ก็ติดตามกันไปเรื่อยๆเนาะจนฮอดบ่อน
แม่น
ความพู้นแหละจนฮอดบักพู้นแหละว่าน้ำมันสิ
พี่น้องสังเกตเบิ่งว่าอยู่บักน้ำสิแบบใดคนสิท่วมไปได้จังใด
หลายส่ำใด แต่เขาสิใช้เขาสิใช้วิธีหยังเอารถขวามเนาะ
พอช่วงนี้มันเป็น แม่น เอาอีกแล้วน้องมวย
บ่ เพราะว่าน้องมวยก็ โดนแล้วบ่ได้มาบ้านเนาะ ได้ยินข่าวข่าวว่า
เกี่ยวเข่าเนาะ
บ้านอันบ่าวตายเพิ่นน้ำท่วมแล้วว่ะ ท่วมเซได้พี่เฮ้ย
โอ้ ฮะ
พี่ทางนี้ เฮาก็เออเป็นดีไซน์หน่อยเนาะ เด้นี่ทาง
อ๋อ หึ
ด้วยทางพี่บ่ ทางใดเข้าไปนี่นี่
บ้านน้องมวยพี่น้องเอ้ย อ๋อ ลงก่อนน้องมวย
นี่ไปตามแคมนี่แต่ยุ ด้วยจะสิขึ้นเทิง ดินทรายสิกองอยู่นี่ก็คือ น้ำมาท่วมแล้วมันก็ มาโฮมกันเนาะน้ำพัดมันมาพี่ ไปได้อยู่เฮ้ย มันเป็นทางเที่ยวอยู่บ่
สร้างบ้านนาพี่น้องเอ้ยโคตรบุ
<laughs> เอาเอาเอาน้ำดีๆเลย คือมีแต่น้ำแท้
โอ้พี่น้องเอ้ย
สังเกตเบิ่ง โอ้ย ถ้าแม่นตอนบ่ทันได้ได้กันกับบ่าวขวัญสงสัยบ่าวขวัญสิปะอหลีอยู่ อันนี้ก็โชคดีที่ว่าเอากันแล้วเนาะจังมาเบิ่ง <laughs> ว่าเบิ่ง
ต้มเพิ่นว่าพี่น้องเอ้ย ขาดองเป็นแสนหมดหนทาง
ให้กูมาเถอะ
อุ้ยน้ำเซ
เขาก็ยังบ่ได้เว้าจบเนาะว่าตะกี้นี่ ได้ยินอันได้เห็นคลิปของอันสาวนัดเพิ่นเอาลงว่าบ้านบ่าวตายน้ำเซขึ้นแล้ว น้ำมากระจายไปทั่วแล้ว
ว้าพี่น้องเอ้ย
เฮาก็เลยโทรมาถามแม่เมื่อเช้านี่ แม่ว่าน้ำมันกำลังสิ กำลังสิเต็ม เต็มเซกำลังสิล้นเซนี่แหละ กำลังเครื่องพังพุ่นล่ะ แล้วเพิ่นว่า ข้าวกับข้าวเกี่ยว เพราะว่าถ้าเราบ่เผาเกี่ยวก็สิบ่มีข้าวกินถ้าน้ำมันมาสุดนี่แล้วมันสิแห้งป่าลุงเอ้ย ก็เลยเกี่ยวข้าวปบน้ำเฮาก็ ได้ยินแนวนั้นก็
ข้าวเนาะ
พาเอาพากันมาซอย
สิไปซอยแม่เฒ่าพี่น้องเอ้ยต้องเฒ่า
แม่น
เพื่อให้เพิ่นรุดขาดองให้
<laughs> เพื่อให้เพิ่นลดค่าดองให้ว่าซั่น ค่าดองติดหนี้แม่เฒ่าไว้ก่อนวะ
แม่น
เอาเอาอันเอาลูกสาวเขามานอนนำก่อน แถมยังเอาหลานให้เขาอีกวันนี้ จะเป็นคักเถาควัน
มาฮอดไปที่เรียบร้อยพี่น้องเอ้ย ตอนนี้เราก็รอถ่าพี่น้อง รอถ่าอยู่ว่า สิขวมได้หรือบ่พี่น้องเอ้ยบ้านน้องมวย
ไปดีป่ะลุง
สิพาบ่าวขวัญไปไสน้องหมวย
มันลุยเขาน้ำท่วม สิพาสิพาลูกเคยอัน
เมื่อลุยเขา
อันสิพาผัวมาให้อันพ่อเฒ่าจัดการลูกเคย ให้ลาไปจื้อ
มาลุ้นมาเชียร์นำกันพี่น้องสิขวมได้หรือบ่
ยังรอถ่ายป่ะลุงเอ้ย
รอถ่าเราก็สิไปเบิ่งแม่
น้ำกับบ้านพัง
ไปเบิ่งแม่น้ำกันพี่น้องสิเป็นจั่งใดเนาะ อู้ยพี่น้องเอ้ย ตอนนี้กำลังรอท่า เพิ่นเอิ้นว่าบักหรือว่าสะพานข้าม แม่น้ำเซพี่น้อง สะพานข้ามแม่น้ำเซ อืมแดดก็แดดพี่น้องเอ้ย มารอถาบัก อ้าพี่น้อง แม่น้ำเซ นี่แหละพี่น้องเอ้ย เซบ้านสองคอน เฮาก็สิขวมไปพี่น้องขวมไป บ้านดอนยานง แต่จักสิไปได้หรือบ่ก็มาลุ้นมาเชียร์นำกันพี่น้องเอ้ย ผู้พี่น้อง บัก หรือว่าสะพานพี่น้องเอ้ย สะพานข้าม แต่บ้านสองคอนไปหาปากซองละหาน้ำ จะได้ก็มาลุ้นมาเชียร์นำกันพี่น้องว่าเฮาสิความได้หรือบ่ ส่วนว่าบักพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็สิเอารถอีแตนหรือว่ารถไถนาพี่น้อง แต่เพิ่นใช้ลวดเนาะ ใช้ลวด ดึงเอาบักหรือว่าสะพานพี่น้อง ข้ามมาฝั่งนี้ โอ้ยเพื่อเพิ่นไปหาปลา สังเกตพี่น้องเอ้ย ส่วนทางด้านนี้พี่น้อง โลดพี่น้อง รอถ่าขามสะพาน ถ้าบ่มีสะพานนี่พี่น้องรถก็สิข้ามบ่ได้ได รถก็สิข้ามบ่ได้ พากันนั่งรอพี่น้องเอ้ยนั่งรอข้าม สะพาน รถเริ่มขยายตัวแล้วพี่น้อง อื้อหือ สังเกตพี่น้องหนทางพี่น้อง โคตรโหด มาเลยพี่น้องเอ้ย สะพาน ส่วนน้องมวยพี่น้องเอ้ยผู้ ไปลบอยู่โฮมผู้มันแดด ด้านนี้พี่น้อง มันสิบ่ก่อเรือบ่ มาลุ้นมาส้มนำกันพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเพิ่นสิทางเรือออกว่าซั่น เราก็จะไปหาสาวมวยกันพี่น้องเอ้ยบ้านนี้ น้องมวยปะ มาเลย ไปไหนฮ้อนแดด
ขามาก็รถก็สิบ่หลายปานใดปะลุงเอ้ยแต่ขาไปทั้งรถใหญ่รถน้อย เป็นตาย้านอหลีปะลุงเอ้ย ทางขวมไปบ้านน้องหมวย แสนจะยากลำบาก สังเกตเบิ่งน้ำปะลุง เสียงเนาะ จักรถเป็นหยังป่าลุงเอ้ย บ่าวขวัญมาแต่ขี่บ่เห็น
โอ้ยเกิดอุบัติเหตุพี่น้องเอ้ยรถน้ำหมด
มันเป็นหยังเฮ้ย มันสิขี่มาหอดเฮือนอยู่
อันนี้มันออก
มันเกี่ยวกันกับใช้น้ำมันอยู่
บ่
ระวังเด้อรถเด้อ
เป็นยังพี่น้องเอ้ยได้คือเก่า
ได้ปะ สังเกตเบิ่งเฮือหน่อยปะลุง พังนั่นเนาะจัก มีแต่กกอิหยังเนาะ แต่ว่าน้ำนี่หลายเหลือเกิน สังเกตทางหนาเนาะ ทางเฮาสิคืนเมื่อบ้าน แต่ใครแน่นะมันบ่ลุบบ่โนนเนาะ
สังเกตพี่น้องเอ้ยแม่น้ำเซ เฮาก็สิเมื่อเกี่ยวข้าวซอยพ่อเฒ่ากับแม่เฒ่าพี่น้องส่วนข้าวเฮาก็บ่ทันสุกดอกพี่น้องเอ้ย ก็ยังรอไปก่อน ข้าวเพิ่นสุกแล้วเฮาก็ไปเกี่ยว ไปแล้วพี่น้อง อื้อหือ กำลังอวยพี่น้องเอ้ย มาฮอดนี่ก็สมาพาควรแหละพี่น้องบ่าวขวัญก็สิได้ลาคลิปแต่เพียงเท่านี้จะได้ก็พ้อกันโอกาสหน้าเด้อพี่น้องเด้อสบายดี